มาชม มาชิม มาลิ้มมาลอง
แบบครัวบอสบอสอาหารสไตล์แบบบอสในรายการครัวบอสบอส Hello ทุกคนวันนี้ครัวบอสบอสเราก็มาแบบ สดๆเลย เราจะกิน ผัดพริกแกงนะคน นี่ค่ะ เห็นไหมคะเดี๋ยวทำให้ดูนะคะเดี๋ยวถ่ายให้ดูแอดหนึ่งนี่ค่ะทุกคนผัดพริกแกง ก็คือผัดไม่เผ็ดนะเพราะว่าเรากินเผ็ดไม่ค่อยได้นะทุกคนนี่ น่ากินเธอ ที่สุด เราไปกินกันเลยดีกว่าทุกคน นี่ทุกคน นี่นะคะ ร้อน มีแตงด้วยนะคะทุกคน ถ่ายรูป โอเค แล้วก็มีแคบหมูนะ
แคบหมูหน้าโนก็ดี
นี่ เดี๋ยวถ่ายให้ดูแบบหนึ่ง แคบหมูของนานกนะคะทุกคน กินกับข้าวอันนี้ก็คือข้าวของนานกอีกนะทุกคนเป็นข้าวอะไรนะแม่
ข้าว อะไรนะ
3 4
7 สายพันธุ์
7 สายพันธุ์นี่ แล้วก็นี่แคบหมูนะทุกคน อิสมาดูอ้วยมาก <laughs> น่ากินเวอร์ มาทุกคนมากินกัน มากินกันทุกคนต้องเถิบออกอีกบ้างถึงจะเห็น
โทรศัพท์แม่อยู่ไหน
โทรศัพท์แม่อยู่นี่
มีเน็ตไหม
ไม่ได้แชร์
ไม่แชร์
นะคะ
ไม่ได้แชร์จะดู
คือตอนเช้าอ่ะเรากินแบบ กินแค่ถ้วยแค่เนี้ย แต่ทีเนี้ยเรากินได้แล้วนะเพราะว่า ตอนกลางวันเราก็ออกกำลังกายแล้ว อันนี้คือหน้าสดนะทุกคนไม่ได้อะไรเลย แม่อร่อย อร่อย
รู้ปวดฟัน
ไม่หรอ
แช่เน็ตให้แม่หน่อย
แป๊บนึงนะ อ๋อ
ร้อนเหรอ นี่ลูกมา
เมื่อกี้คือภาพแบบ อุ้ย ภาพคือ มัน ร้อน <laughs> คือแม่มาถึงก็คือสั่งเลย ผัดพริกแกง แม่ฉันก็ต้องไปซื้อหมูเรามี ไปซื้ออะไรไม่รู้ แม่ไปซื้อเลยนะ
ซื้อถั่วกับ หัวละพา ซื้อถั่วกับหัวละพา หอมหัวใหญ่นี่ก็ใส่ ซื้อแสบมาก
นี่ทุกคน คำเนี้ย เห็นปะ คือจบ เห็นไหม จบสิ้นแล้ว หลังกล้องมีน้องข้าวสวยนะทุกคน นี่กระดิ่งกิ้งก้องกิ้งก้องเนี่ย คำนี้คือแบบดูนะฉันไม่รู้ เนี่ยเธอ แล้วก็วางแคบหมูลงไปอ่ะ โอ้โห คือดีเวอร์ นี่นะคะ แคบหมูเมื่อกี้ โอ้โห my gosh goodness ทำ เวอร์วัง ถ้ามือค่ำกันทุกคน ผัดพริกแกง <coughs> แตงแคบหมูนะทุกคน ชอบตรงที่ แม่ นี่ แม่ใส่กระเทียมไปด้วยเห็นปะ ก็จะไม่ค่อยเห็นหรอกนี่ ใส่กระเทียมให้ด้วย คือดีเลย เธอเคยเป็นไหม เวลาเรากินข้าวอ่ะ กับข้าวของพ่อแม่จะอร่อยมาก แต่ว่าที่อื่นก็อร่อยนะ แต่ว่า จริต มันตรงจริตดี ข้าวของพ่อของแม่ คือเขารู้ว่า เราอ่ะ กินแบบไหน ชอบเผ็ดชอบหวานอะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้เป็นเวลา กี่โมงแล้วแม่ ฮะ กี่โมงครับ
7 นาฬิกาจะ6 โมงแล้วจะ17
ก็จะ6 โมงแล้ว
นาฬิกาแม่มันเร็ว
ถ้าบางคนก็แบบอุ้ยทำไมกินข้าวไวจังคือจะบอกก่อนนะท้องของเราอ่ะ มันจะหิวเวลานี้อัตโนมัติเลยมันจะรู้สึกแบบแก๊สในกระเพาะเยอะ ก็คือแปลว่าต้องกินข้าวแล้วถ้าไม่กินคือท้องมันจะอืด นะ คือถ้าเป็นไปได้อะ ทุกเมนูของดิฉันนะ จะต้องมีแตงถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไร และเมนูเนี้ย ผัดพริกแกงอะนะเธอ ตอนฉันห่อไปมหาลัยนะ แล้วฉันให้เพื่อนฉันชิม ก็คือ บอกว่าอร่อย ทำไมแม่มึงทำกับข้าวอร่อยจังเลย เลยขออวดนิดนึงเนาะเพราะว่าแม่ฉันเคย ช่วยเขาขาย กับข้าวอะไรอย่างเงี้ย ก็คือเวลาเราห่อตอนสมัยไปเรียนที่มอเนาะ ก็แบบ เปลืองเงินแล้วก็ประหยัดเงินแล้วก็เลยแบบว่าห่อข้าวไปอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเราเป็นคนที่กินข้าวเยอะกว่ากับอยู่แล้วแล้วมันเหลือกับก็เลยแบ่งให้เพื่อน ก็เลยจ้วงกินอร่อย ตอนห่อข้าวมีเยอะแยะเมนูอ่ะ แต่หลังๆอ่ะ ไม่ค่อยจะห่อแล้วเพราะว่าอะไรวะ เหมือนมันอยากคือทุกมันจะมีทุกวันพุธของมอจะ มีการขายกับข้าวหรือมีตลาดใช่ไหมทั้ง หลังมอแล้วกับหน้ามอเนาะ ก็ มันจะมีอะไรกินมากมากขึ้นอ่ะแล้วสมมติถ้าเราห่อไปใช่ไหมแล้วเราไปซื้ออีกอ่ะ แล้วเหมือนแบบโอ้โหกินมหาศาลมากถามว่าหมดไหมหมด เป็นคนกินเยอะอยู่แล้ว พัดลมค่ะ เครื่องนี้พัดดีมากบอกเลย ล่าสุดก็คือพูดไปเรื่อยละเห็นอะไรก็พูดไปหมด นี่คือฉากหลังเรานะคะ ธรรมชาติสุดๆ พัดลมตั้ง ทำงานบ้านเสร็จ ที่นอนข้างบนใหญ่ๆของเขาเนี่ย คือ ไม่นอนเลย เพราะนอนมัน ไม่สบายอ่ะ กะจะเอาทิ้งหรือเอาไปขายแต่ ก็กลัวน้องเขาสวย นี่นะคะรูปเขาสวยคนนี้ติ๊งตึงก็กลัวว่าจะแบบไม่มีที่หลบเวลาใครมาหรืออะไรอย่างเงี้ยเธอ เวลาเขากลัวอะไรอย่างเงี้ย แล้วตั้งแต่เมื่อกี้พูดตั้งนานอ่ะไม่มองกล้องเลย มองหน้าจอ ถ้าใครจะเห็นตาล็อกแรกเป็นอย่างนี้คือมองหน้าจอนะ ทุกคน ใครเป็นบ้าง ใครเลี้ยงแมวบ้าง เคยปะ คือเราเกิดมาเราก็เห็นแมวอ้อนนี่ใช่ไหมอ้อนปกติคือนิสัยของแมวคือแบบปกติ อ้อนหรือไม่ก็แบบ ความแบบเป็นนางพญาเป็นราชาคือนอนอย่างเดียวหรืออะไรเงี้ยนะ แต่มันจะมีแมวตัวหนึ่ง ที่ชื่อว่าน้องข้าวสวยแมวดิฉันเอง คือเป็นคนที่เยอะมา กเลยจริงๆ คือฉันล่าสุดฉันเปลี่ยนเกะเนาะนี่คือเป็นเกะใช่ไหมสมมติมันสูงอย่างนี้ แต่มีวันหนึ่งวันนั้นฉันเปลี่ยน คือเกะอีกตัวหนึ่งอะต่ำอีกตัวหนึ่งอะสูงเหมือนเดิมนางก็กระโวยกระวายไม่ได้ฉันต้องเหมือนแบบว่าต้องจัดให้เหมือนเดิมให้มันเป็นระดับเท่าเดิมเหมือนแบบเขาขึ้นบันไดแต่นี่มันคือขึ้นปุ๊บเอามาลงหวบแต่นี่คือสูงเหมือนเดิมคือมันไม่ได้ กระวนกระวายค่ะวิ่งไปวิ่งมาวิ่งไปวิ่งมาจนสุดเปลี่ยนเสร็จปุ๊บนอนค่ะ นี่นะคะเขาสวยทุกคน อีกอย่างหนึ่งค่ะผ้าม่านตอนนี้คือผ้าม่านเน่ามากอยากเปลี่ยนเป็นสีอื่นแบบสดใสเนาะเปลี่ยนไม่ได้เพราะว่าเขาสวย เขาจะโวยวายเขาจะแบบกระวนกระวายอย่างเงี้ยไม่นอน แล้วแมวอ่ะ คือแมวกับสัตว์อ่ะ บางตัวก็อาจจะเป็นได้แต่ว่าข้าวสวยคืออันนี้คือชัดมากคือ ถ้าสมมติเราบอกอะไรเขาเช่น พรุ่งนี้จะซื้อนี่ซื้อนี่ซื้อนี่ให้นะ จำจริงๆ ตอนนี้มีในหัวเขาว่ามีแค่สองคำที่เขาจำขึ้นใจมากเลยคือหนึ่ง น้องอยู่ไหน สอง อาบน้ำหรือยังหรืออาบน้ำไหม คำสองคำนี้คือเป็นคำที่ memory คือเขาจำไว้ขึ้นใจมาก แต่ที่ขึ้นใจกว่าคือคำว่าอาบน้ำอาบน้ำปะอะไรเงี้ย ก็คือวิ่ง แล่นคือบางทีปีหนึ่งนะอาบครั้งหนึ่ง กลับกลายเป็นว่าแมวข้างนอกที่ฉันเลี้ยงอยู่คือมันเป็นแมวจรเนาะสงสารนาง ตัวหอมกว่าข้าวสวย คืองง ทั้งที่ข้าวสวยเลี้ยงอยู่ในบ้าน จะถามว่าอุ้มก่อนไหมเหมือนเดิม ช่วงกลางวันบางทีก็เอามานอนกอด แล้วโกนด้วยค่ะ โกนเสียงดังด้วย คลิปนี้ที่อัดเพิ่งคิดเมื่อกี้ ไฟเฟอร์ที่ส่องมาตรงนี้ น่ะ เธอมองกล้องอยู่แล้ว ไฟเฟอร์ที่มองไฟเฟอร์ที่ส่องหน้าทำไมแกตรงเนี้ย คือแฟลชโทรศัพท์จ้ะ คือคอนเทนต์มันผลิตได้ตลอดอะ เจอกันคลิปถัดไปนะทุกคนกับรายการครัวบอลนาว่า จะทำอะไรจะทำเมนูอะไร จะกินอะไรโชว์ฝากติดตามด้วยนะครับ อันนี้บ๊ายบาย
Lay down and I play dead and I stay dead. Maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed.
หลังจากชมคลิปแล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์และ Subscribe
Think you're something out of my nightmares.
กดกระดิ่งด้วยนะจ๊ะ